สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาอัปเดตสต็อกรถเก๋งนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่หนึ่งนะคะสำนักงานใหญ่ของเรานี่เองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำคลิปนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้ามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ในส่วนของรถเก๋งนะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ วันนี้เลยนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ จะมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่โซนด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นมาโซนด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะ มามาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หกสี่เก้าศูนย์ นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สาวก Honda ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวโฉมมาเปลี่ยนโฉมมาได้เชนมาแล้วนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดแปดสามหก นะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามห้าเจ็ดห้า นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวกล่องเป็นโฉมมันเชนมาให้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีดำนะคะ สีดำสีนี้หายากด้วยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าเจ็ดสองสี่ นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสี่แปดแปด นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่น บาท นะคะ คุณลูกค้าคันต่อไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งแปดศูนย์หก นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตัวท็อปสุดเลยนะคะ คุณลูกค้าหายากด้วยนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนทำความสะอาดอยู่นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัวท็อปนะคะล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กรมดำชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว S Sport แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้แล้วนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า สีขาวเข้ามาใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถปีใหม่นะคะ เลขไมล์น้อยๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าสนใจรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ นะคะ หรือจะเป็นสาวก ยาริสนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามเก้าหนึ่งสอง นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทุกคันที่พิงค์รีวิวให้กับคุณลูกค้าดู ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Altis ได้เป็นโฉมหน้าแบรนด์มาให้นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในคือได้เป็นเบาะสีเบจมาให้ด้วย นะคะ ภายในได้เป็นเบาะสีเบจมาให้ นะคะ กว้างขวางด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเอง นะคะคุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน เช่นเดียวกันนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปเลยนะคะรถผ่อนอยู่ สามพัน นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสามสองแปด นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน นะคะรถ สามพัน ได้รถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันมาให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ มาดูในส่วนของโซนด้านหน้ากันเลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Honda City นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นรถ Honda City ไปใช้งานนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ รถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันนะคะ โตโยต้ายาริสนะคะ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง เจ นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน นะคะ ได้รถอีโก้คาร์ไปใช้งาน นะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ โตต้าโตต้าวีออนนะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามศูนย์สี่สอง นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวกล่องเป็นโฉมไม่เชนมาได้มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นโฉมหน้าแบนมาให้นะคะ เป็นโตต้าวีออสนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นโตต้าอัลติสนะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สองหกเก้าสี่ นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นปีใหม่นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้นะคะ เป็นโตต้ายาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้าปีใหม่ด้วยนะคะ ได้เป็นสีเทาดำสีหายากนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดสามศูนย์หก นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สี่ แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้ว พร้อมใช้งานยังไม่ติดจองด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดสองเจ็ดแปด ทะเบียนสวยนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้ารู้สึกว่าคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม Minor Change ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หกห้าศูนย์ นะคะ คุณลูกค้า เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้า สี่แสนห้าหมื่น บาท ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนเขาเขาเอาไปทำความสะอาดอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ติดแก๊ส ซี เอ็น จี แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ติดแก๊สประหยัดน้ำมัน ติดแก๊สเดิมแท้จากโรงงานปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลย แปดสองเจ็ดสาม นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะมาดูคันต่อไปเลยนะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ด ขอโทษค่ะ เก้าเจ็ดสามแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ทุกคันเลยก็ได้นะคะ คุณลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport ปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันตัวท็อปสุดนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สามแปด สี่หนึ่ง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ตัวท็อปสุดของ Altis นะคะ แนะนำเลยนะคะ สีขาวสวยๆ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คุณลูกค้าปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้นะคะ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ที่พิงรีวิวอัปเดตให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาอัปเดตสต็อกรถเก๋งที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้ารู้สึกว่ารถเก๋งของเรานะคะ มีประมาณ เกือบร้อยกว่าคันเลยนะคะ คุณลูกค้าพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถไปใช้งานช่วงนี้นะคะ อยากผ่อนราคาเท่าไหร่นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณตอนนี้ที่พิงรีวิวอยู่นะคะ จากคลิปนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิมพ์เพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าตรวจสอบได้พนักงานบริษัทมีเครดิตสามารถจัดยอดเต็มได้นะคะ รับสดรับเหมาก่อสร้างสามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีเงื่อนไขที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถเก๋งนะคะ คุณลูกค้าไปใช้งานแนะนำเป็น อี พี นี้เลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว หรือโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าเข้าลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาอัปเดตรถเก๋งนะคะ คันไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ